สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยง Wave 125นะครับ ก็สเต็ป น่าจะเป็นวิบากนะครับ อันนี้ก็ก้าน วิบากนะครับ ใส่ Wave 125นะครับ ยืดชัก10 มิลแล้วก็ล้อมโตด้วยนะครับ นี่ครับล้อมโตครับ105 106เลยนะครับ อันนี้ก็มาดูศูนย์กันนะครับ เช็คศูนย์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นข้อเหวี่ยงที่ลูกค้าซื้อขาดนะครับ เราก็ ไปซื้อข้อเหวี่ยงนะครับ ของเวฟ125มาให้นะครับข้อเหวี่ยงเดิมๆนะครับ นี่ครับแล้วก็เอามายืด ถ่วงนะครับ เปลี่ยนก้านให้นะครับ อันนี้ศูนย์ค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ดูความลื่นของก้านครับ ก็ลื่นมากอะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นก้าน2จังหวะนะครับ ครอบโตด้วย ตัวนี้ก็พร้อมที่จะส่งแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ ตั้งศูนย์ง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นก้าน2จังหวะนะครับ สลักล่างมันค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวใส่ลูกปืน ลูกปืนก็เป็นลูกปืนแท้นะครับ นี่ครับ ก็จะใช้งานได้นานหน่อย แล้วก็จะโยกช้านะครับ เป็นลูกปืนข้างข้อ เหวี่ยงนะครับ ซื้อมายืดเสร็จ เปลี่ยนลูกปืนด้วย แล้วก็เปลี่ยนเฟืองด้วยนะครับ เฟืองโซ่เราลิ้นก็จะเป็น เฟืองโซ่เราลิ้นแบบของใหม่นะครับ สร้างขึ้นใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้ของเดิม เพราะว่าตัวที่ติดมากับข้อเหวี่ยงมันสึกนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาของใหม่ให้เลยนะครับ นี่ครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ แต่ว่า โดนขี้ฝุ่นนะครับ เก็บไว้นาน นี่ครับ ต้องลูกปืนแท้แน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับ ข้อเหวี่ยงโตๆแบบนี้ ส่วนเรื่องของการประกอบนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาไปประกอบเองนะครับ เขาเป็นช่างนะครับ ก็ ตรงนี้เราก็กลึงแผ่นชิมให้แล้วนะครับ นี่ครับกลึงแผ่นชิมออกปกติแผ่นชิมจะใหญ่กว่านี้ นะครับ จะนูนออกมาแบบว่าเยอะเลยครับ นูนสูงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็กลึงตูดก้านให้ด้วยนะครับเจียตูดก้านเนี่ยเวลาประกอบไปนะครับ เนี่ยให้ก้านมันโผล่น้อยที่สุดเลย เพราะว่า รู้ๆกันดีครับเวฟ125ถ้าเกิดยืดประมาณ10 มิลเนี่ยมันจะติดเกียร์เฉียวเกียร์ นะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปใส่เกียร์แต่งหรือว่ากลึงล้างเกียร์ออกเนี่ยติดแน่นอนครับทำยากครับ ถ้าใครไล่ไม่เป็นก็ จะวิ่งยากด้วยนะครับ ถ้าใครไล่เป็นแล้วมันแรงกว่าชัก5แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นสายวิบากนะครับเนี่ย รอบสูงๆ torque สูงๆกำลังเยอะๆนะครับ อันนี้ได้หมดเลยนะครับข้อเหวี่ยงตัวนี้ก็สนใจสั่งทำได้นะครับ ตัวนี้ระยะเวลาในการทำก็อยู่ที่ประมาณอาทิตย์กว่านะครับ ก็ทำยากนะครับ กว่าจะเอาข้อเหวี่ยงมาครอบนะครับ กว่าจะยืดนะครับ ก้านก็สั่งนะครับ รอนานมากแล้วเป็นก้านวิบากนะครับ อันนี้ ตัวนี้ใช้ประเก็นอยู่ประมาณ20 มิลนะครับ20 มิล เกนเยอะมากครับเกนตึกนะครับใช้กับสลักลูกสูบ16 มิลนะครับลูกบอสได้เลยนะครับ วาล์วก็นู่นแหละครับ33 29 34 30แล้วครับ ก็ ใครสนใจก็ส่งมาทำได้นะครับหรือแบบขายขาดเราก็มีนะครับแบบขายขาดเรามีนะครับ ข้อเหวี่ยง 110i นะครับซุปเปอร์คัพนะครับปาวานนะครับบังลมแล้วก็ข้อเหวี่ยงธรรมดานะครับ มีทั้งชัก3ชัก5นะครับ3 5แล้วก็หมกปะเก็นแล้วก็มีปะเก็น3มิล5มิลสั่งได้หมดเลยครับยืดครอบถ่วง